สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นคลิป relationship นะคะ ก็เป็น random เช่นเคยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าพลังงานความรักของคุณนะคะ ในคลิปนี้ตรงกับคุณไหมใช่ของคุณหรือเปล่านะคะ มาเช็คพลังงานความรักของคุณกันก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้าง หนึ่งไม้ High Priestess นะคะสี่ดาบ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ มีความชัดเจนหรือว่าเปิดเผยอะไรนะคะ อาจจะเคยนิ่งเงียบกันไปแล้วกลับมาให้โอกาสกันอีกก็ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเคยหายไปจากคุณ นกมองว่าคุณไปเจอกับคนที่เขาดูแบบเย็นชามากๆเลยนะ คือไม่แสดงออก หรือไม่ได้พูดความรู้สึกของเขาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ เป็นความสัมพันธ์ที่ดูเงียบๆนิ่งๆเนาะ พลังงานชาววันจันทร์นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมขึ้นมานะเนี่ย ความสัมพันธ์ยังไม่มีการเลือกการตัดสินใจหรือว่า ใช่ยังไม่ได้มีความชัดเจนอะไรนะคะ ขึ้นไพ่สองดาบเนาะก็คงอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกว่า สถานะเราคืออะไรอะไรประมาณนี้เนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานความรู้สึกของ ตัวคุณกันบ้างนะคะ โอ้ยคุณรักเขาอะ รักนะคะแล้วก็รอคุณรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่เรารอคอยมาเสมออะไรอย่างเงี้ย เป็นคนทางไกลได้นะคะ เจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารโลกออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย คุณน่ะรอนะรอที่แบบ ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีการพัฒนาขยับไปอีกขั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เป็นความรู้สึกที่เรารออย่างมีความหวังเห็นไหมคะไพ่ใบนี้คือแบบมองไปที่พระอาทิตย์นะคะมีแสงรำไร มี ดวงตะวันอยู่ข้างหน้านะคะ คุณรอความชัดเจนจากเขาค่ะคุณรักเขามากคนคนนี้นะแล้วคุณก็พร้อมที่จะชัดเจน กับคนคนนี้ มาดูซิ คนคนนี้เด็กกว่าคุณได้นะคะเป็นชาววันอาทิตย์ คนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงคนที่มีเสน่ห์โดดเด่นก็ได้นะ เป็นคนที่ดู popular อะไรอย่างเงี้ยนะ คุณน่ะรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่เลยนะใช่มากๆชนะใจคุณไปเลยคุณพร้อมที่จะแบบ ทุ่มเทในความสัมพันธ์เนี้ยอยากพัฒนาอยากที่จะมั่นคงกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ คนคนนี้ทำให้คุณอยากจะเปิดใจ ถ้าคุณเคยมี บาดแผลในอดีตนะ เขาทำให้คุณอยากจะเปิดใจ เขาทำให้คุณ อยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น เป็นแฟนที่ดี เขาเป็นคนที่ใช่ของคุณเลยอะ ใช่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วประมาณนั้นเนาะ มาดูความรู้สึกของเขาดีกว่าว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ นกมองว่าคุณและเขามีความแตกต่างกันนะ ต่างกันมากๆอะ ต่างกันในเรื่องของภาษา ในเรื่องของวัย ในเรื่องของเชื้อชาติก็ได้ เขาค่อนข้างนิ่ง คนคนนี้นิ่งเงียบนะคะ ดูสุขุม เขาก็ยังดูเป็นคนที่แบบ ยังไม่เลือกนะ ยังไม่ตัดสินใจนะคะ ยังดูโลเลอยู่นะคะ คนคนนี้เนาะ เขาอาจจะมีความไม่แน่ใจก็ได้นะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอะแต่จริงๆอะในใจเขาว่าเขารักคุณไปแล้วนะคะ นะเดี๋ยวนกขอขยายไพ่สองเหรียญหน่อย มีเรื่องของระยะห่างระยะทางเนาะ เนี่ยคือตัวเขาเองเนี่ย มีอดีตจริงๆนะคะคนคนนี้ มีอดีตเคยจบเคยพัง เคยถูกทอดทิ้ง เขาไม่อยากเสียใจอีกอะค่ะ นกมองว่าเขามีความกลัวหรือความไม่มั่นใจเกี่ยวกับความรักนะ เขาอยากมีรักแท้นะคะคนคนนี้จริงๆเขาอยากมีครอบครัว หรืออาจจะมีปมในใจเกี่ยวกับครอบครัวของเขาก็ได้นะหมายถึงว่า บาดแผลในใจ อาจจะไม่ใช่ปมอาจจะไม่ใช่ปมนะคะ เป็นบาดแผลในใจที่เกี่ยวกับครอบครัวของเขาก็ได้นะ เขามีความกลัว ความผิดหวังอะ แต่คุณก็เปิดใจเขาได้ ระดับหนึ่งเลยนะคะ นกมองว่าคนคนนี้ เขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตของเขา เขาพยายามที่จะคิดแล้วก็ทบทวนว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่นะ เขาต้องการอะไร เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาพยายามที่จะหาคำตอบให้กับ หัวใจตัวเองอะค่ะ นกมองว่าบางทีก็เหมือนเขาหนีหัวใจตัวเองนะ เหมือนเขาหนีหัวใจตัวเอง เหมือนเขาไม่ยอมรับ แต่เขาก็หนีไม่ได้นะ เขาก็กลับมาทุกครั้งนะคะ คนคนนี้นะ มาดูสิ นกว่าคุณมีแรงดึงดูดกับเขามากๆนะคะสำหรับคนคนนี้ มีความเป็นเนื้อคู่กันได้นะไพ่ขึ้นมาโอ้โห 4-5 ใบนี่แบบเป็นไพ่ที่แบบว่า เป็นคนที่ใช่ของกันและกันแล้วก็ดึงดูดกันมากนะคะ เสียงเริ่มหายแล้วนะคะ เอาใหม่ <coughs> ขออภัยค่ะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ Tower 3ถ้วย ถ้าเป็นคนเก่าก็อยากกลับมาแหละนะอยากกลับมาง้อนะคะเพราะว่าไม่มีใครที่เขาจะรู้สึกได้เท่าคุณต่อให้เขามีตัวเลือกมากมายนะคะเขาก็ยังไม่ได้สนใจใครนกมองว่าเขาอาจจะคุยนะแต่เขาไม่ได้ ปักใจกับใครเหมือนคุณ แต่ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย เขามีความกังวลแหละ กลัวที่จะเสียใจกลัวที่จะเจ็บ บางทีการที่เขาต้องมีคนคุยเยอะๆอ่ะ เหมือนเป็นการ ทำให้เขาเสี่ยงต่อการเสียใจอะไรอย่างเงี้ย คือ จริงๆนะคะไพ่เก้าถ้วยเนี่ยเป็นคนที่มีสิทธิ์เลือกก็จริงแต่ลึกๆนะคะอาจจะ เป็นเพราะเขากลัวความเสียใจก็ได้เขาถึงต้องมีคนคุยเยอะๆแต่นกมองว่าเขารู้สึกกับคุณมากๆอ่ะพิเศษที่สุดคนคนนี้เป็นคนไกลได้นะเป็นชาวต่างชาติได้ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนขึ้นมาชาววันเสาร์นะคะ ชาววันจันทร์อะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาเนาะ เขาว่าอยากเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีประเด็นกันไปหรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์ เลือกเยอะคิดนานนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์อะแต่จริงๆแล้วคือ คำตอบในใจเขาว่าเป็นคุณอยู่แล้ว เขาเป็นคนคิดเยอะเป็นคนที่แบบ คิดช้านะคะกว่าที่จะ action น่ะ นานมากนะคะ กว่าเขาจะ action อะไรให้มันชัดเจน ใส่ความพยายามอะไรในความสัมพันธ์นี้บางทีคุณอาจจะแบบถอยออกมาอยู่กับตัวเองได้แล้วด้วยซ้ำนะคะคือแบบ เขาช้ามากอ่ะเขานิ่งเขา กว่าที่เขาจะ action แสดงออกถึงความรู้สึกต่างๆที่มีให้กับเราเราก็อาจจะแบบเฉยชากับเขาไปแล้วอะนะคะ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าเขาจะทำยังไงกับเราบ้างนะคะ ขอดู action ของเขาค่ะ บางคนอาจจะเริ่มต้นกันจาก เป็นเพื่อนกันเนาะเพื่อนร่วมงาน หรือเริ่มจากความเป็นเพื่อนนะคะรู้จักผ่านเพื่อนผ่านสังคมก็ได้นะงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมพ่อไม้แม่ไม้นะคะ ขอดูนะคะว่าสิ่งที่เขาจะทำ สองถ้วยขึ้นมาละ ขอขยายให้ King of Queen of Swords นกมองว่าเขาจะตัดสินใจ ที่จะ action ทำอะไรให้มันชัดเจนอะ ให้มันชัดเจนให้มันตรงกับความรู้สึกของเขาสักทีนะคะความกลัวที่เขามีความกังวลใจอะเขาจะชนะความกลัวทั้งหลาย ในใจเขาอะค่ะ ไม่ว่าเขาจะกลัวการ commitment การมีแฟนการคบหากันการ กลัวการเสียใจผิดหวังใดๆเนี่ยเขาจะชนะความรู้สึกของเขาได้นะคะแล้วเขาก็จะ action มากขึ้น นี่ เขาจะกล้านะคะเขาจะตัดสินใจที่จะ action เพราะว่าการที่แบบ ไม่มีคุณอะมันเหน็บหนาวมากๆเลยนะความรู้สึกเขาอะมันเป็นความรู้สึกที่โหยหาไม่อยากที่จะสูญเสียคนแบบคุณไปอะค่ะนกมองว่าเขามี ช่วงเวลาของการที่เขาไปคิดไปทบทวนไปอยู่กับตัวเองในช่วงเวลาที่เขานิ่งเงียบนะคะเขาก็ได้คำตอบในใจเขาแหละนกมองว่าอย่างนั้นนะ เดวิลอ่ะเขารู้สึกกับคุณขนาดนี้ดึงดูดขนาดนี้นะคะไม่เคยที่จะเอาคุณออกจากหัวได้เลยแม้ว่าความรู้สึกของแม้ว่าการกระทำของเขาจะแบบโอ้ยดูแบบเงียบนิ่งไม่รู้สึกอะไรจริงๆไม่นะคะในใจนี่แบบ ในใจนี่ไฟ แบบว่าแห่งความปรารถนานี่แบบมีเต็มมากนะคะแล้วก็ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ ยึดติดกับคุณมากๆเลยนะคะ สิ่งที่เขาจะทำนกมองว่าเขาจะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเขา มั่นคงมากขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะเขาอาจจะบอกรักคุณขอคุณเป็นแฟนนะคะขอคบกับคุณก็ได้นะ แต่นกเห็นถึงความพยายามของเขานะไพ่หนึ่งดาบเนี่ย เห็นไหมเขาจะบอกรักเขาจะกล้าที่จะรักมากขึ้นอะ Tower โทษทีนะคะกล้องขยับ เขาจะล้มล้าง Tower เนี่ยล้มล้างสิ่งที่เขาเคยยึดติดในใจเขาความกลัวต่างๆนะคะหรือการเปลี่ยนแปลงแบบ ฉับพลัน ในตัวเขาก็ได้นะ เขาจะกล้าที่จะรักมากขึ้น เขาดู เขาเริ่มที่จะมองอนาคต เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ นกว่าอย่างที่บอกอ่ะเขาจะไม่กลัวกับการเสียใจอะไรอีกแล้วนะคะเขาจะทุ่มเทในความรักครั้งนี้แล้วก็จะใส่ความพยายาม มากๆเลยหลังจากนี้ เพราะฉะนั้นนะคะนกมองว่าความสัมพันธ์ของคุณกำลังจะดีขึ้น มาดูแนวโน้มเนาะไพ่สรุปกัน บางคนเขากลับมาในวันที่คุณหายจากเขาไปแล้วอะ เขากลับมาเขารู้ตัวรู้ใจว่าอยู่ไม่ได้เขากลับมานะคะ เขาจะชัดเจนในใจเขามากขึ้นค่ะไพ่สรุปก็คือ เขาจะเข้าหาคุณเขาจะบอกรักคุณเขาจะเริ่ม action กับคุณมากขึ้น เพราะว่าเขารู้แล้วว่าคุณอะมีผลต่อใจเขามากแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเราดูไพ่แนะนำไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างนะคะสำหรับ เพื่อนๆของเราคำแนะนำจากไพ่ค่ะ ความสุขความสดใสเนาะ นกมองว่าความสัมพันธ์นี้มันแบบดูเหมือนจะไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะ จะกลับมามีความสดใสมีความสุขมากขึ้นเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ความรักครั้งนี้จะมีสีสันมากขึ้นจะมีชีวิตชีวานะคะแล้วก็จะเป็นความรักที่แบบ แข็งแกร่งมากขึ้นอ่ะมันจะมีการเริ่มต้นใหม่จากการที่ ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเกิดการเรียนรู้แล้วมันก็เติบโตขึ้น อาจจะเป็นเราเป็นเขานะคะที่ได้เรียนรู้จาก ความสัมพันธ์นี้นะคะในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนาะเพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าความรักของคุณกำลังจะมีการเริ่มใหม่ที่ดีมากขึ้น และ เป็นการเริ่มใหม่ที่แบบ นั่นแหละมันอาจจะมีอดีตที่เป็นบทเรียนให้กับเราและเขาแล้วก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแข็งแกร่งนะคะ มีการทุ่มเทมากขึ้นพยายามมากขึ้นนั่นเองนะคะในความสัมพันธ์นี้เนาะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิป relationship ของเราในวันนี้นะคะขอให้คุณมีความสุขในความรักนะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังค่ะสวัสดีค่ะ